โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาแจกโค้ดแบบ Blade Ball กันนะครับ ซึ่งสิ่งที่อัปเดตมาก็ที่หลงเหลือก็น่าจะเป็นกล่องฮาโลวีนนะครับ ก็อีเวนต์ฮาโลวีนด้วยนะครับ โอเค ไม่รอช้าเราไปแจกโค้ดกันเลย แต่คลิปนี้เราจะจบไว้นิดนึงนะครับว่าว่าไม่มีคอนเทนต์ทำนะ ก็เลยมาแจกโค้ดดาบฟรีแทนนะ ให้ทุกคนทำการกดเข้ากดรูปของขวัญนะครับ แล้วก็กดที่รหัสนะ แล้วก็ให้ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ อ่าได้แล้ว โค้ดก็จะเป็นประมาณตัวตัว หนึ่งจุดห้า B T H A N K S นะ ก็แปลว่า หนึ่งจุดห้า billion tank นะ ก็มันจะได้ดาบฟรีครับ เป็นดาบอะไรก็ไม่รู้ ดูเหมือนไม้เมลโล่เลย โอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับ เราจะไปดูกันว่ามันได้จริงก็เปล่า ดูกัน นี่ดาบไม้เป็นโล่ มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับดู เอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะ เพราะว่ามันจะติดตามเราไปด้วยนะเจ้าตัวเอฟเฟกต์เนี่ย โอเคครับ ก็วันนี้สำหรับนี้ก็ขอเองแค่ครั้งนี้ครับ แค่แจกโค้ดเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่มีคลิปลง ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันคลิปหน้านะ